สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรีได้รับกลับเข้าสู่อีกหนึ่งวิดีโอเกี่ยวกับ Monster Hunter Rise นะฮะ เมื่อวานนี้เราได้รับข่าวการยืนยันแล้วว่าตัวเกม Monster Hunter Rise นั้นจะถูก port พัฒนาไปยังบนเครื่อง PC ด้วยนะฮะ โดยมีกำหนดวางจำหน่ายจะเป็นช่วงต้นปี 2022 นะฮะ ซึ่งนั่นหมายความว่า Time Exclusive สำหรับตัวเครื่อง Switch นั้นก็จะมีระยะเวลาประมาณเพียง 1 ปีเท่านั้นนะฮะซึ่งผมขอเคลียร์ตั้งแต่ต้นวิดีโอก่อนเลยแล้วกันว่านี่ค่อนข้างจะ ไม่เชิงว่าเป็นวิดีโอเกี่ยวกับข่าว แล้วก็ไม่ได้เชิงเกี่ยวกับดราม่าด้วยนะฮะ หลายๆอย่างจะผสมผสานกันในวิดีโอนี้ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณจักรยานในการรับชมกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ โดยหลักๆซอสที่ผมดูและอ่านอยู่นะตอนนี้มาจากทาง Game Informer นะฮะว่าได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับคุณเรียวโซทัตสึจิโมโตะนะครับว่าหลักๆแล้ว Monster Hunter World นั้นได้รับประสบความสำเร็จอย่างมากนะฮะเมื่อ port ไปยังบนเครื่อง PC แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทางทีมงานก็ตัดสินใจที่จะ port ทาง Monster Hunter Rise ไปบนเครื่อง PC ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเอาจริงๆแล้วข่าวเรื่องการ port ไปยัง PC เนี่ยมันมีหลุดมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะแต่ว่าซอสของข่าวเนี่ยมันเป็นการ leak หรือว่าเป็นในส่วนของแฮกเกอร์ไปแฮกฐานข้อมูลของทาง Capcom มาแล้วก็เอาข่าวเนี้ยมาเรียกค่าไถ่หรือว่า เอามาประมาณเหมือนกับว่าจะมาขู่หากไม่ปล่อยออกมาด้วยตนเองก็เขาก็จะเรียกค่าไถ่อะไรประมาณพวกนี้นะฮะซึ่งเอาจริงๆแล้วมันเป็นซอสที่ไม่น่าสนับสนุนเท่าไหร่ผมเลยไม่เคยหยิบขึ้นมาพูดสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอเขาพูดด้วยตัวเองแล้วก็พูดกันได้เต็มปากเลยนะฮะณตอนนี้ก่อนอื่นเลยช่วงเวลาของการปล่อยข่าวเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันไม่ค่อยดีและไม่โอเคอย่างมากเลยนะฮะตัวเกมเนี่ยกำหนดวันจำหน่าย 26 มีนาปี 2021 เนี่ยคือนั่นหมายความว่านี่อีกประมาณ 1 เดือนจากวันที่ประกาศข่าวนะฮะซึ่งเกมมันยังไม่ขายเลยอะแต่มีข่าวว่าจะปล่อยไปยังเครื่องอื่นแล้วจะมีการ port แล้วก็บอกกำหนดระยะเวลาที่ตายตัวแน่นอนมาแล้วซึ่งมันถือว่าไม่โอเคมากสำหรับแพลตฟอร์มที่เขาจ่ายเงินเพื่อที่จะเป็น Time Exclusive นะฮะแน่นอนแหละเขาเสียลูกค้าเสียโอกาสในการขายเพื่อความ Exclusive Time พวกนี้นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแต่เรื่องแย่ๆอย่างเดียวนะฮะเอาจริงๆแล้วมีเกมที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของ Time Exclusive แล้วก็ส่งผลดีต่อทางแพลตฟอร์มที่สร้าง Time Exclusive ด้วยนะฮะโดยเกณฑ์หลักๆปัจจัยหลักๆในการช่วยเหลือข้อมูลเหล่านี้ในการควบคุม ยอดขายและโอกาสเหล่านี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการปล่อยข่าวนั่นเองนะฮะ อย่างเช่นตัว Final Fantasy VII Remake นะฮะ จริงๆแล้วก็รู้สึกจะประกาศพร้อมๆกันว่าจะขายเป็น Time Exclusive นะฮะ แต่ไม่ได้บอกเวลาตายตัว แค่บอกแค่ว่าโอเค PC คุณก็มีโอกาสเล่นนะ แต่แบบเชี่ยเกมแม่งดีมาก เกมแม่งแบบโอ้โหทำออกมาดีอ่ะ ใครๆก็อยากเล่น ใครๆก็รอคอยอยู่นะฮะ พอเกมปล่อยออกมาปั๊บ รีวิวก็ดีต่างหาก คือทุกอย่างไปในทางบวก นั่นทำให้โอกาสในการขาย มันยังคงอยู่นะฮะ เรื่องของการประกาศข่าวว่า เดี๋ยวก็จะ port ไปยังเครื่องอื่นเครื่องอื่นเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเรื่องของ โอกาสในการขายที่จะลดลงเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ ทีนี้มาดูในส่วนของเกมที่มีประสบการณ์แย่ๆเกี่ยวกับ Time Exclusive กันบ้างนะฮะ ผมจะขอยกตัวอย่างของ Rise of the Tomb Raider ละกันนะครับ ที่ตอนแรกเนี่ยประกาศตัวออกมาว่าเป็น Time Exclusive กับทาง Microsoft นะฮะ เป็นระยะเวลา 1 ปี แน่นอนทางฝั่ง PlayStation 4 เขาก็อยากเล่นกันนั่นแหละ แต่แบบPS4 ก็มี Uncharted อยู่แล้วอ่ะ No one ก็ give a shit ซะอย่างนั้นนะครับ กลายเป็นว่าตอนนั้นเนี่ย เปิดตัวออกมาบนเครื่อง Xbox ยอดขายก็แย่ PC โอเค รีวิวดี rate ดี แต่อาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ ไม่แน่นอนเท่าไหร่ ตรงกันข้ามฮะ เวลามาขายให้กับทาง PlayStation เนี่ย ช่วงนั้นอ่ะ กระแสของ Uncharted อ่ะมันแผ่วไปแล้ว คืออาจจะเป็นช่วงที่มันเป็นข้อต่อพอดีว่าทุกคนเนี่ย enjoy กันกับเกมแนว exploration solving puzzle แล้วก็ action ผจญภัยนะฮะ มันมารับช่วงต่อพอดีกลายเป็นว่ายอดขายหลังจาก Time Exclusive แม่งดีกว่า Time Exclusive ซะอย่างนั้น ซึ่งแน่นอนแหละมันเป็นเรื่องของช่วงเวลาการปล่อย เรื่องของข่าว เรื่องของ competition กันด้วยนะครับว่า Time Exclusive เนี่ยไปแข่งกับอีกเครื่องหนึ่งหรือว่าแพลตฟอร์มคอนโซลอื่นๆที่มี Exclusive ที่พร้อมจะท้าชนอยู่แล้วด้วยเนี่ย มันกลายเป็นว่าโอเคค่ายไม่ได้เสียผลประโยชน์เท่าไหร่ครับ แต่ตัวเกมนะฮะเสียผลประโยชน์เต็มๆเลย รีวิวก็เฉยๆ งั้นๆ แต่ว่าไม่ได้ทำให้คนอยากเล่นสักเท่าไหร่ แล้วก็ยอดขายก็กลายเป็นว่าซบเซา เพราะเนื่องจากว่าดันสร้างเงื่อนไข Time Exclusive ขึ้นมาด้วยตนเองนะฮะ กลายเป็นว่าอันเนี้ยผลลัพธ์กลายไปตกอยู่ที่ว่าตัวเกมนั้นรับบาปรับกรรมไปแบบเต็มๆนะฮะ ทีนี้มาพูดถึงตัวเกมซีรีส์นี้บ้าง ซึ่งก็คือ Monster Hunter World นะฮะ Monster Hunter World เนี่ยมีประกาศที่จะ port ไปลง PC เนี่ย หลังจากตัวเกมปล่อยออกมาแล้วบนเครื่อง PlayStation 4 เนี่ย เป็นปีเลยฮะ แน่นอนพอประกาศว่าจะลง PC ก็คือใช้เวลาอีกแป๊บๆเดียวนะครับ ไม่ได้นานเท่าไหร่ ซึ่งนั่นหมายความว่า โอเค ทุกคนได้รับการ warning แล้ว ทุกคนพร้อมแล้ว ใครที่ตอนแรกแบบโหยอยากเล่น Monster Hunter World มาก อยากจะจัด PlayStation 4 เฮ้ย เจอข่าวประกาศนี้พอดี โอเค ทาง Sony เสียผลประโยชน์ในการขายเครื่องไปนะ แต่มันเป็นอะไรที่เล็กน้อยฮะ มันไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เลยด้วย ตรงกันข้ามนะฮะ แม้ว่า Monster Hunter World จะขายทั้งบน PlayStation แล้วก็บน Xbox แต่ว่าเรื่องของความ Exclusive Mission Exclusive Content บน Sony แม่งมีเยอะกว่า มีเจ๋งกว่ามาก ๆ เลยนะฮะ เรามี Cosmetic เรามี Mission ที่ไม่ว่าจะเป็น PC หรือ Xbox นั้นไม่มีนะฮะ ซึ่งนี่เลยกลายเป็นผลลัพธ์ของการทำ Exclusive ที่ออกมา win กันแทบทุกฝ่ายนะฮะ คอนโซลที่ทำ Time Exclusive ก็ยังมีโอกาสขายอยู่ แม้ว่ามันจะถูกปล่อยออกมาให้มันเป็นแบบ Multi Platform แล้วก็ตาม ทาง PC ผู้เล่นใหม่ที่แบบแค่สนใจว่าเอออยากเล่นนะเกมนี้ไม่เคยเล่นมาก่อน เห็นบน PS4 มาตั้งนานละอยากซื้อมาลองเล่นบ้าง แต่ว่าไม่มีเครื่องคอนโซล ก็ได้มีโอกาสขายในจุดนี้ด้วย ในเวลาเดียวกันนะฮะในยุคสมัยที่ใครๆก็ตามกระแสนะฮะไม่ว่าจะทั้งเป็น Twitch live stream ไม่ว่าจะบนแพลตฟอร์มใดๆก็ตามเนี่ย มันกลายเป็นการตลาดที่คุณไม่ต้องไปจ้างเขาเขาก็ทำนะฮะคือทุกคนเล่นกันหมดเลยนะตอนนั้นนะครับผมเห็นแบบคนที่wannabe อยู่ในกระแสด้วยนะฮะผมเห็นบางคนไม่เชิงว่าไม่เล่นดีหรอกแต่แบบคือเขาไม่ได้ให้เวลากับเกมเขาใหม่กับเกมมากแล้วเล่นห่วยแตกนะฮะซึ่งก็ turn out ว่าบางคนก็เล่นไม่จบด้วยซ้ำบางคนก็นั่งอยู่เต็นท์ให้เพื่อนแบกอะไรอย่างนี้นะฮะก็นั่นเป็นอีกหนึ่งกลุ่มตลาดที่ถ้าหากคุณไม่ได้สนใจว่าเขาจะต้องเล่นดีหรือไม่ได้ดี คุณแค่อยากได้ตังค์ PC เป็นบ่อเงินบ่อทองที่เกมทุกๆเกมควรจะมีจำหน่ายอยู่บนแพลตฟอร์มนั้นมาก ๆ เลยฮะ แต่ประเด็นหลักๆ มันขึ้นอยู่กับเรื่องของการแข่งขัน และก็เรื่องของการปล่อยข่าว รวมไปถึงเรื่องของ competitive competition ที่โอเค PC เขาอาจจะไม่ได้มี exclusive content นะฮะ เอาจริงๆ แล้วพอมาอยู่ Nintendo เนี่ย เรารู้สึกว่ามันมี potential อะไรที่เยอะกว่ามากการ collaboration กับเกมอื่นๆ รวมไปถึงเสน่ห์หลักๆ ที่เครื่องอื่นๆ จะไม่มี แล้วก็เป็นเสน่ห์เก่าของเกมนี้คือการถือ handheld ออกไปเล่น outdoor ออกไปเล่นด้วยกันนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง PC หรือคอนโซลอื่นๆไม่สามารถเทียบเคียงเทียบชั้นได้อย่างแน่นอน และเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของความเป็นไปได้ และความสามารถของแต่ละเครื่องที่จะรังสรรค์เกมนี้render ออกมานะฮะ ตัวเกมเนี่ยจากปัจจุบันเท่าที่ดูแล้วเนี่ยครับพัฒนาอยู่บนเครื่อง Nintendo Switch แล้วก็port ไปบน PC มากกว่าที่จะเป็นแบบเดียวกับ Monster Hunter World ที่พัฒนาอยู่บน current generation นะฮะ เป็นเกมที่มันไม่ได้เป็น Exclusive อยู่แล้ว คือมันจำเป็นจะต้องพัฒนาให้รันได้ทั้ง PlayStation 4 แล้วก็ Xbox นั่นหมายความว่าถ้าเกิดรันบน 2 เครื่องนี้ได้อะครับ มันจะไปรันบน PC เป็นในรูปแบบของการ upscale แล้วก็มีความทรงพลังมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโหลดเรื่องของภาพนะฮะ อันเนี้ยมันดูเป็นอะไรที่พัฒนาเกมขึ้นมาอยู่บนเส้นระหว่างกลางของความเป็นไปได้ที่จะพัฒนาให้ดีขึ้น แล้วก็จำเป็นจะต้องขายบนเครื่องที่ mass บนตลาดแต่ด้วยคุณภาพที่ต่ำลงนะฮะ แต่พอเป็น Monster Hunter Rise นะฮะ เริ่มแรกพัฒนาบนเครื่อง Nintendo Switch เนี่ย เอาจริงๆ ประโยคถัดๆไปที่ผมจะพูดมากกว่านี้ ผมยินดียอมรับคำด่าจาก fanboy ของ Nintendo Switch เลยนะ คือเครื่องของคุณเนี่ย มันต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานของ current generation นะครับ คือประสิทธิภาพคุณลังท้ายที่สุดนะ แต่เอาจริงๆอ่ะ คุณไม่ได้ขายในเรื่องส่วนพวกนั้นผมเข้าใจแหละ แต่พอจะเอาของที่มันไม่ได้ตั้งต้นมาพัฒนาให้ดีเนี่ย ไปอัปเกรดเพิ่มและ port ไปยัง PC เนี่ย ผมเลยมีความรู้สึกว่าชาว PC อาจจะได้ run เกมเนี้ยดีสุดก็แค่ 1,400 อ่ะ มันไม่ได้ไปถึงขนาด 2K หรือ 4K อะไรพวกนั้นนะฮะ แล้วอีกสิ่งหนึ่งก็คือพออยู่บนเครื่อง Nintendo Switch กลับไม่มีฟีเจอร์ของ Nintendo Switch Joy-Con หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับบนเครื่อง Nintendo Switch เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันพัฒนาไป PC เนี่ย มันก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องพวกนี้ หรือว่ามีอะไรที่จะต้องยุ่งยากในการ port เลยนะฮะ ก็เอาเป็นว่าใครที่คาดหวังว่าจะได้เล่นบน PC ก็คุณได้รับโอกาสนั้นไปแล้วนะฮะ ถ้าเกิดไม่คิดจะเปย์เครื่องมูลค่าเกือบหมื่น เพื่อเล่นเกมนี้เกมเดียวเนี่ย ขอให้นั่ง sit tight ตูดเต็มเบาะ แล้วก็รอ 1 ปีเต็มๆนี้ไปได้เลยนะฮะ ส่วนใครที่ซื้อเครื่องไปแล้วแบบผมนะฮะ เอาจริงๆ เท่าที่ดูแล้วมันก็มีดราม่าใน community นิดๆหน่อยๆแหละ แต่ผมก็ไม่ขอลง detail ในส่วนนั้นเยอะ หากใครจะเริ่มดราม่าไงอ่ะในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเองก็พร้อมที่จะหยิบยกประเด็นพวกนี้มาพูด เพราะเอาจริงไม่อยากใส่มาในวิดีโออ่ะ รู้สึกว่าเขียนและอ่านแม่งมันกว่านะฮะ <laughs> เอาเป็นว่า Monster Hunter Rise นะครับผมจำหน่ายบนเครื่อง Nintendo Switch 26 มีนาที่จะถึงนี้นะฮะ ส่วนชาว PC ก็รอไปก่อนนะกันนะครับ ปี 2022 นะฮะ ช่วงต้นปียังไม่กำหนดวางจำหน่าย ถ้าหากใครสนใจแพลตฟอร์มใดก็ไปติดตามข่าวสารเพิ่มเติมกันได้นะฮะ หรือภายในช่องผมเองก็จะมีข่าวสารมาอัปเดตให้ท่านรับชมรับฟังกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ